ถ่ายรูปคู่กับพระอาทิตย์ตกอะ เฮ้ยฟ้านึกว่าจะเห็นเป็นดวงอะทำไม
Hi Fahjeed ค่ะ คือคลิปนี้จะเป็น One Week as B S A C Student
Bromine starting from zero,
ที่ฟ้าเอามาพากย์เสียงเอาเพราะว่า
one electron
สองวันแรกฟ้าเอาแต่อัดวิดีโอแล้ว
B
ก็
because oxygen has lone pair.
ไม่ได้พูดอะไรเลย
So which functional group that contains oxygen?
ซึ่ง วันนี้คือวันจันทร์ไม่มีอะไรมากนอกจากเรียนเลคเชอร์
Alcohol, the hydroxy group,
ทั้งตอนเช้าแล้วก็
right?
ตอนบ่าย
The O H, the amine,
ฟ้าขอเริ่ม พูดก่อนว่า BSAC คือคณะเคมีประยุกต์นะคะ
which we are going to learn. Uh,
ซึ่ง มันจะแบ่ง
well, we are going to learn about nucleophilicity.
เป็น ประมาณสี่สาขา แล้วสาขาที่ฟ้าเลือกเนี่ย
When you draw electron
คือ Industrial Management
alkene, yes,
สาขานี้ก็จะเรียนพวก
alkene is also a nucleophile, right?
Finance Account
Because it has
Marketing
pi electrons that can be donated
แล้วก็ Business Law อะไรประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับทาง
Have you remember drawing electron out?
เคมี อย่างเช่น Business Law เราก็จะเรียนเกี่ยวกับกฎหมายเครื่องสำอาง การนำเข้า หรือว่า ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราควรรู้เกี่ยวกับสินค้านั้นๆที่ใช้เคมี แต่เราก็สามารถไปลงเรียนพวก คอร์ส elective ของสาขาอื่นได้ อย่างฟ้าเนี่ยก็จะไปลงพวก Perfume and Flavor หรือว่า Brand Design ของสาขา Cosmetic ซึ่งเราออกแบบเองได้เลย ขอแค่ให้ตารางเรียนเราว่าง แล้วก็ตรงกับที่สอนก็พอ
ลา ยังไม่แตก ฟ้าแบบเป็นคน เรื่องนี้ต้อง
ทุกคนมีใครทิชชู่กับเตรียมไว้ไหม ทำแลบเสร็จแล้ว คือแลบวันนี้แบบเยอะอะ มันก็เยอะทุกครั้งนั่นแหละ แล้วฟ้าก็เลยจะมานั่งทำแลบ report รอ แล้วก็ หลังจากนั้นจะมีไปประชุมตอน สี่โมงสี่สิบ
คือตอนนี้เก้าโมงครึ่ง แล้วฟ้าก็ช็อกอยู่เพราะมันเริ่มเรียนเก้าโมง แล้วฟ้าก็เพิ่งรู้ว่า มันเรียนออนไลน์ได้ ตอนแรกก็คิดว่าแบบคนจะมาเรียนกันใช่ไหมล่ะ แต่ไม่มี เพราะมันเป็นคลิป ฟ้ามาทำไมอ่ะ
รอไปเรียน stat ตอน สี่โมง
อันนี้คือ
So you should be one, model respectful behavior first. Okay, you respect everyone, equal, fairness, equality. Recognize the values of diversity in the workplace. Even you are in the same country, there are still some differences amongst people. We should value that. All right? And
วันศุกร์ฟ้าพยายามที่จะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ฟ้าจะได้มีเวลาไปตัดคลิปวิดีโอ แล้วก็ ไปนั่งเรียนคอร์สเสริมแบบอื่นๆที่ไม่ใช่ในมหาลัย เพราะว่ามันก็มีบางอย่างที่ฟ้าอยากเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบ psychology finance ฟ้าต้องไปแล้วเพราะว่าตะกี้ reminder เตือนขึ้นมาให้เรียนอีกคลิปหนึ่งแล้ว ฟ้าคิดว่าถ้าฟ้าตัดจบวันศุกร์คลิปมันจะสั้นเกินไปฟ้าก็เลยพามาถ่ายคลิปอะไรพวกนี้วันเสาร์อาทิตย์ด้วยอาจจะไม่ใช่ one week ที่แบบเหมือนเด็กทุกคนในคณะจะต้องมาวิ่งนะ แต่ฟ้าหมายถึงว่าเสาร์อาทิตย์มันคือไลฟ์สไตล์ของเราบางคนก็ไปใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอื่นๆฟ้าเพิ่งเห็นอุ้ยแป๊บนึงนะชอบว่าข้างหน้าจะเป็นแบบ signature ของที่เนี้ยคือยังไงมาที่แบบสวนลุมก็คงต้องเจอแบบน้องตัวเงินตัวทอง What the heck ฟ้าจะเอาจริงฟ้าอยากขี่หงส์นะ แต่เป็ดก็น่ารักมาก เดี๋ยวฟ้าค่อยมา วันที่แบบใส่ชุดเป็นแบบชุดเดรสดีกว่า เพราะว่าวันนี้ฟ้าแบบชุดออกกำลังกายมาก เพราะว่าอยากมาเก็บก้าวเฉยๆ เอาจริงฟ้าควรเดินไปด้วยพูดไปด้วยทุกคนจะได้ไม่เบื่อมุมเดิมๆงั้นเลิกใหม่ล้อเล่น คือฟ้าคิดว่าปกติอะฟ้าจะเก็บก้าวฟ้าเดินได้วันละประมาณเกือบหมื่นเก้าแล้วเสาร์อาทิตย์ทีเนี้ยถ้าไม่ออกจากห้องเลยก็จะได้ประมาณสิบเก้าแล้วก็ตอนจริงๆฟ้าอยากจะมาแชร์เทคนิค diet ด้วย ฟ้าลดน้ำหนักได้เพราะว่าช่วงสอบอะฟ้าคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรฟ้าได้กินแต่ไข่ต้มแบบทั้งอาทิตย์ลดเลยสี่โลอาทิตย์เดียว คนเขามีแอโรบิกด้วย
See?
No No แล้วก็แมวที่ลุมพินีเยอะมากแบบ cat collection
มันใกล้ฟ้ามากตอนเนี้ย <laughs> ลุมพินีมีจระเข้ปะ ไม่ใช่ ตัวใหญ่มากแม่ ฟ้าเดี๋ยวฟ้าจะมาปั่น ฟ้าจะเอาหงส์เพราะว่าฟ้าจะปั่นไปตรงกลางน้ำพุตรงนั้น แล้วก็เป็นหงส์อยู่ตรงนั้น เป็นไง ฟ้าจะมา fit check ให้ดูตรงนี้สวยมาก เพราะว่ามีน้ำพุ ฟ้าวางกล้องก่อนนะ fit check เย้เดินครบรอบแล้วทุกคน ฟ้ามาเพื่อดูพระอาทิตย์ตก เขาบอกวันนี้ตกหกโมงยี่สิบเก้า เชื่อป่ะพระอาทิตย์ตกหลังหลังหลังตึกเดี๋ยวฟ้าให้ดู คุณพี่คะ ถ่ายรูปคู่กับพระอาทิตย์ตกอะเฮ้ยฟ้านึกว่าจะเห็นเป็นดวงอะทำไม โอเค ฟ้าว่าฟ้าจะหาอะไรกินละกัน
Hello สวัสดีวันอาทิตย์ คือวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว วันอาทิตย์ฟ้าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเอาจริงๆแล้วอะแต่ว่าฟ้าจะโชว์ทุกคนนิดนึง ฟ้าตลกตัวเองมาก คือฟ้าไปสมัครเซต e-learning แล้วฟ้าก็ไปนั่งเรียนแล้วก็ทำข้อสอบ ฟ้าไม่ได้คิดไง ว่าเขาจะได้แบบวุฒิบัตรแบบเกียรติบัตร ฟ้าก็เลยใส่ชื่อตัวเองไปแบบ อย่างนี้ ฟ้าไม่ได้ใส่นามสกุลตัวเองเข้าไป แล้วฟ้าพยายามจะเข้าไปแก้ชื่อตัวเองแล้วนะ แต่ว่าแบบฟ้าหาที่แก้ชื่อตัวเองไม่ได้ ฟ้าก็เลยโอเคไม่เป็นไรช่างมัน ฟ้าว่าฟ้าจะปิดคลิปแล้วเพราะว่าไม่น่ามีอะไรให้ถ่ายแล้ว แล้วก็ฟ้าขอมาแนะนำ เดี๋ยวฟ้าจะใส่คลิปให้ด้านล่างก็ได้ เพราะว่าฟ้าชอบมาก ฟ้าไปฟ้าติดตาม channel The Secret Sauce อยู่แล้วก็ดูแบบเยอะมากๆ เวลาที่ตัวเองว่าง แล้วล่าสุดเหมือนเขาลงเป็นสรุปสามก๊กคลิปประมาณห้าชั่วโมง เมื่อวานฟ้านั่งดูจบห้าชั่วโมง สนุก สนุกจริงๆ ทุกคนต้องไปดู งั้นคลิปนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย